สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์พึ่งและเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ลูกค้าวันนี้พึ่งจะพาลูกค้ามาชม อ่า อีซูซุ ดีแม็ค นะคะ เครื่อง สามจุดศูนย์ เอส นะคะ ตัวนี้ตัวพลิกโลกนะคะ ลูกค้า รถปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะ เครื่อง สามพัน นะคะ สวยๆเลย พาไปชมตัวรถกันค่ะ นี่นะคะ กระจังหน้าเดิมๆนะคะ สีเดิมจากโรงงานนะ มีไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้า สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ มาพร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ลูกค้า สวยๆเลยตู้ใหม่นะคะ หนึ่งตู้เลยนะคะ จดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจหารถใช้วิ่งงานนะคะ นี่ สติ๊กเกอร์ไม่เอาออกให้ลูกค้าเลยนะคะ ให้รู้ไว้เลยนะว่าใหม่แน่นอนนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับตู้สองเมตรสิบนะคะ ลูกค้า สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ตู้ใหม่เลยนะคะ นี่ บรรทุกได้อยู่ สองถึงสาม ตันนะคะ ลูกค้า ไปชมภายในกันค่ะ ภายในนะคะ อ่ากระจกปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้ เอ้ย เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ มาดูเลขไมล์กันหน่อย อ่า ไมล์หนึ่งหมื่นสองพันสี่โล หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันนะคะ นี่ ไมล์แท้ๆเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้า ภายในสวยมากนะคะ ใหม่มากเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ นี่ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะ ทักเข้ามาคุยกันได้นะคะ เป็นรถปียี่สิบนะ รถใหม่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เพิ่งต้องลาไปก่อนนะคะ เพิ่งทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สนใจทักเข้ามาคุยรายละเอียดกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ